ครับก็พร้อม 100%ก็ได้พักฟื้นร่างกายแล้วก็วันนี้ก็ซ้อมแท็กติกก็พร้อมครับ
เรามีใบเหลืองมานัดแรกนัดหน้ากังวลไหมว่าจะเล่นยากกลัวโดนใบเหลืองแล้วก็โดน
ก็ไม่กังวลครับแต่ว่าก็ระวังเรื่องเข้าบอลนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่กังวลครับ
ได้กลับมาเล่นในรายการเนี้ย นัดแรกในบ้านต่อหน้าแฟนๆเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็พวกเราก็อยากโชว์ผลงานที่ให้มันดีที่สุดครับเราอยาก เล่นเกมที่สวยงามแล้วก็จบสกอร์แล้วก็ เข้าชิงชนะเลิศอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือเราตั้งความหวังแล้วก็เราอยากได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งในรายการนี้
อย่างนัดชิงตอนปี 2014 เจอกับมาเลเซียนัดแรกเราชนะ
ครับ
แล้วก็ไปเล่นเจองานยากนัดนี้กลัวว่าจะเป็นเหมือนครั้งนั้นไหม
ก็ผมว่ามันมีประสบการณ์มาแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็คือทุกคนก็ ผ่านมา2 ปีประสบการณ์แต่ละคนก็เพิ่มมากขึ้นเงี้ยผมว่าทุกคนไม่ได้ประมาทพม่าอยู่แล้วครับก็อย่างที่เห็นเขา